สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไกด์รายดวงชะตาของชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคม ว่าดวงของท่านตลอดเดือนพฤษภาคม 2564 จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดเนี่ยนะครับซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน วันที่ 1 ดาวเกตย้ายเข้าราศีกัน วันที่ 6 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพฤษภวันที่ 15 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพฤษภและวันที่ 31 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีเมถุนซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีก็คือดาวเสาร์และในช่วงวันที่6ถึง30นะครับดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกัน ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูซึ่งดาวเหล่านี้ที่มีการโคจรมีการเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งจะส่งผลต่อชาวราศีกุมยังไงนั้นเรามาพูดมาคุยกันนะครับในเรื่องแรกก็คือ ดวงของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2564เนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวก็คือดาวราหูไปสถิตในภพพันธุในราศีพฤษภ นะครับและมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ มาสถิตกุมลัคนาในนะครับมาสถิตกุมลัคนาจะส่งผลให้เรื่องการเงินของเจ้าชะตาชาวราศีกุมนี่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นดวงเฮงเป็นดวงเศรษฐีนะครับดวงแห่งความร่ำรวยดวงแห่งโชคลาภนะครับมีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทอง นะครับมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลาเข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทำมาหากินอะไรก็ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ซึ่ง นะครับการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของผลตอบแทนในเรื่องของการเงิน ชาวราศีกุมก็มักจะได้เปรียบคนอื่นอยู่เสมอๆนี่นะครับจะคิดจะหยิบจะจับอะไรขึ้นมาก็สามารถแปรเปลี่ยนให้เป็นเงินเป็นทองได้หรือจะเอาอะไรขึ้นมาทำมาสร้างสรรค์ก็มักจะแปรเปลี่ยนนะครับให้เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่ายนะครับคนที่กำลังคิดที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะคิดวิธีการหาเงินก็มักจะมีวิธีการ นะครับให้ท่านสามารถที่จะสร้างรายได้ นะครับเข้ามาแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้นซึ่งในช่วงนี้นะครับชาวราศีกุมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มีหัวคิดทางด้านการค้ามีหัวคิดทางด้านการค้ามีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินที่ดีมากนะครับนอกจากนี้ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับท่านมักจะมี โชคมีลาภหรือได้รับโชคลาภมีคนนำแก้วแหวนเงินทอง นะครับมาให้ถึงที่กันเลยทีเดียว เป็นคนที่หาเงินหารายได้ได้โดยง่ายนอกจากนี้ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับก็มักจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีลาภลอยเข้ามาอยู่เป็นประจำ แม้จะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะครับชาวราศีกุมในช่วงนี้ก็สามารถที่จะเอาชนะแก้ไขปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้โดยง่าย จะคิดจะทำสิ่งใดก็มักจะประสบความสำเร็จ ไปตามเป้าหมายไปตาม ที่ท่านสมหวังสม ปรารถนา นะครับเพื่อนฝูงมิตรสหายก็ให้โชคให้ลาภนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ท่านแนะนำท่านเป็นทางที่ถูกที่ควรนะครับแนะนำท่านเป็นทางที่ดีนะครับจนท่านประสบความสำเร็จในชีวิตสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดวงการเงิน นะครับดวงในเรื่องโชคลาภของชาวราศีกุมในเดือนนี้ ดีมากสามารถที่จะพลิกชะตาชีวิตของท่านได้เลยนะชาวราศีกุมนะก็ต้องบอกเลยว่าเริ่มดีมาจากเดือนที่แล้วแล้วนะครับเดือนนี้ก็ยังคงดีต่อไปนะครับและจะดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะครับของชาวราศีกุมก็จะประมาณนี้ต่อมานะครับดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวอังคาร ในเดือนนี้นะครับดาวอังคารก็ไปสถิตในภพปุตตะในราศีเมถุนเพราะนั้นจะส่งผลให้การงานการประกอบอาชีพของท่านในเดือนนี้จะมีเพื่อนร่วมงานหรือมีลูกน้องลูกจ้างบริวารนะครับที่เข้ามาทำงานกับท่านมีอายุน้อยกว่าท่านมีอายุอ่อนกว่าท่าน นะครับหรือได้ทีมงานเข้ามานะครับ โดยการเพิ่มคนที่มีอายุน้อยๆนะครับ ไฟแรงเข้ามาในทีมงานของท่าน แต่ถึงเขาจะมีอายุน้อย นะครับแต่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพอสมควรนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการงานในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของการทำโครงการธุรกิจต่างๆนะครับ เขาจะส่งเสริมให้ท่านประสบความสำเร็จ หรือการที่ชาวราศีกุมจะเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการใหม่ๆนะครับหรืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะครับตรงนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าการทำธุรกิจที่เริ่มที่มีความคิดริเริ่มนะครับมีความสร้างสรรค์หรือทำในสิ่งใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆการลงทุนในสิ่งเหล่านี้ชาวราศีกุมนะครับท่านจะได้รับผลตอบแทน นะในทางที่ดีได้รับผลประโยชน์ในทางที่ดี นะครับมีโชคมีลาภจากการลงทุนนะครับหรือบางคนบางท่านเปิดกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะครับก็เริ่มมีเขาเรียกว่ามีการพัฒนามีการเจริญเติบโตได้ขยายกิจการนะครับจนมีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้คนที่ริเริ่มนะครับกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงเดือนนี้ก็จะมีความมั่นคง นะครับสามารถลงหลักปักฐาน สร้างเนื้อสร้างตัวได้ นะครับนอกจากนี้คนลูกหลานนะครับลูกหลาน ก็จะมาสานต่อธุรกิจกิจการของท่านนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรือง นะครับให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นให้มีเขาเรียกว่าทันสมัยใหม่เสมอนะครับและสำหรับคนที่ประกอบอาชีพในเรื่องของเสื้อผ้า นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้าวัยรุ่นหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กต่างๆเนี่ยนะครับจะส่งผลดีนะครับทำให้ชาวราศีกุมนะครับเมื่อท่านทำอาชีพเหล่านี้จะมีลูกค้ามีผู้รับบริการเข้ามาติดต่อเข้ามาประสานงานเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเข้ามาเลือกซื้อสินค้าของท่านไม่ว่าจะในรูปแบบออนไลน์ในรูปแบบการมีเปิดหน้าร้านก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าการงานก็สนับสนุนและส่งเสริมการเงินโชคลาภก็ออกมาดีในเดือนนี้ก็คงหนีไม่พ้นละครับชาวราศีกุมนะ ก็หนีไม่พ้นนะครับความร่ำรวยความรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีกุมดีดีดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินโชคลาภการงานต่อมาด้านสุดท้าย นะด้านสุดท้ายดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักของชาวราศีกุมนี่นะครับก็ต้องบอกเลยว่า ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็คือดาวอาทิตย์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับก็สถิตอยู่ในภพสัจชะตรงนี้ได้ตำแหน่งที่เป็นมหาอุด จะส่งผลให้ความรักของชาวราศีกุมนี่นะครับคนโสดก็มีโอกาสได้พบได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคนรักหรือได้พบคู่ครองเพราะการเดินทางนะครับหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ของท่านนี่แหละแนะนำช่วยเหลือท่านให้ท่านได้พบรักพบคู่ครอง นะครับส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้ว การ พบปะเพื่อนฝูงนะครับท่านก็จะชอบเข้าพบปะเพื่อนฝูงชอบ เข้าสังคมชอบสังสรรค์แต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับการเข้าสังคมการพบปะสังสรรค์ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเพราะอยู่ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 นี่นะครับก็ต้องมีการป้องกันและเว้นระยะห่างอะไรให้ดีหรือ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปนะครับหรือในช่วงนี้ชาวราศีกุมก็มักจะทำ ธุรกิจร่วมกับเพื่อนร่วมกับมิตรสหายหรือญาติพี่น้องของท่านนอกจากนี้นะครับ ชาวราศีกุมนะก็มีโอกาสนะครับที่จะได้แต่งงานนะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกับเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน หรือสมัยเด็กๆหรือ การติดต่อประสานงาน กับเพศตรงข้ามนะครับการที่ชาวราศีกุมได้ติดต่อประสานงานกับเพศตรงข้ามในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการเงินการงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาเหล่านี้ จะกลายมาเป็นคนรักจะกลายมาเป็นคู่ครองของท่าน ไปไหนมาไหนก็มีเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาถูกอกถูกใจเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ สำหรับดวงในเรื่องของความรักและ หลังจากวันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึง 30 พฤษภาคมนี้นะครับดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะครับโคจรไปสถิตในภพ นะในราศีพฤษภ นะครับตรงนี้จะส่งผลให้ ความรักของชาว ราศีกุมนี่นะครับเขาเรียกว่ามีความมั่นคงในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของชีวิตคู่มีชีวิตชีวามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น คู่ครองคนรักช่วยเหลือนะครับดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านเป็นอย่างดี นะครับมีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่ดินได้รถยนต์จากคู่ครองจากคนรักนอกจากนี้ชาวราศีกุมอาจจะต้องมีการทำธุรกรรมทางการเงินร่วมกับพ่อแม่หรือคู่ครองในช่วงปลายเดือนนะในช่วงปลายเดือนพฤษภาอาจจะมีการทำธุรกรรมการเงินร่วมกับคู่ครองคนรักร่วมกับพ่อแม่นะครับญาติพี่น้องของท่าน ซึ่ง ก็ถือว่าดวงไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน ไม่ว่าจะเป็นดวงการเงิน ไม่ว่าจะเป็นดวงความรักของชาวราศีกุมนี่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากทุกด้านเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ดวงส่งเสริมแล้ว ก็ขึ้นอยู่ที่ท่านละครับ ว่าจะลงมือว่าจะสร้างความฝันของท่านให้เป็นจริงไหมนะครับ ซึ่งอันนี้คือการทำนายดวงการพยากรณ์ดวงของชาวราศีกุมหรือชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับ โดยภาพรวมย้ำว่าโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์ โรคระบาดนี้ไปได้ด้วยดีเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ